สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้กลับมาที่ศาลาว่าการเสาชิงช้านะ วันนี้มีนัดหมายกับบิ๊กโจ๊กครับ
เอ้า
บิ๊กโจ๊กท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะฮะตอนนี้เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.
สวัสดีครับท่านครับ ครับผู้ช่วยครับท่านครับ
นะครับก็ท่านกรุณาอยากมาเจอเพื่อความร่วมมือกันนะผมว่านี่คือสำคัญเพราะว่าจริงแล้วในกทมเองเนี่ย ก็ต้องทำงานร่วมมือกับตำรวจตลอดนะฮะผมว่าวันนี้มีประเด็น2เรื่องที่ท่านกรุณามาคุยก็คือเรื่องแรกคือการขยายงานของ Traffy Fondue คือที่ผ่านมาเนี่ยกทม Traffy Fondue มาช่วยในการแจ้งเหตุ แล้วพอแจ้งเหตุปุ๊บเนี่ยหลาย ๆ เรื่องที่แจ้งมาเนี่ยกลายเป็นของตำรวจ เข้าใจว่าเอาเดี๋ยวบิ๊กจุ๊บอยู่ไหนบิ๊กจุ๊บบิ๊กจุ๊บนี่ดรจุ๊บนะบิ๊กจุ๊บก็เป็นคนที่ทำ Traffy Fondue ก็ในเรื่องที่แจ้งมา400,000เอ้ยแสนกว่าเรื่อง มี 8,000 เรื่องเป็นของตำรวจ
อืม
เนี่ยก็เลยเราก็มีการเชื่อม Traffy Fondue ให้ส่งเรื่องให้ตำรวจโดยตรงได้ถูกไหม
ครับ
ส่งอัตโนมัติเลยไหมหรือไง
อัตโนมัติครับ ถึงสน.
แล้วสน.ก็เข้มแข็งมากเลยเป็นหน่วยงานที่สามารถเอาเรื่องนี้มาทำได้ทันทีเลยทำให้การประสานงานระหว่างหน่วยงานเนี่ยไร้รอยต่อนั้นตำรวจกทมเนี่ยใน Traffy Fondue ก็เชื่อมกันละแล้วก็เชื่อมกับกาปาเชื่อมกับการไฟฟ้านครหลวงด้วยแต่ท่านสุเชษฐ์ไปไกลกว่านั้นอีกคือจะเอา Traffy Fondue เนี่ยไปใช้
ครับ
ทั้งประเทศเลยแต่ท่านลองเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยว่ามองว่าไงครับ
ทั้งประเทศครับ ครับครับสำหรับ เรื่องการเอาโปรแกรมของ Traffy Fondue นะครับนะซึ่งท่านอาจารย์วสันต์ท่านผู้ว่าท่านให้ความกรุณานะครับวันนี้ท่านผบ.ตร.ก็มีแนวคิดที่จะเอาลงไปเนี่ยใช้กับสถานีตำรวจทั้งประเทศนะครับซึ่งเรามีทั้งหมดเนี่ย 1,480 กว่าสถานีตำรวจ
ครับ
ทั่วทั้งประเทศนะก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนในการที่จะให้ประชาชนเข้าถึงได้มากขึ้นครับ
คือแจ้งเหตุได้รวดเร็วดูได้ว่า ผู้กำกับสน.ไหนแก้ปัญหาได้เร็วได้ช้าอะไรอย่างงี้นะผมว่าก็เป็นการเอาเทคโนโลยีที่มาช่วยเสริมขึ้นไปด้วยนะนั่นก็เรื่องแรกก็น่าจะมีความก้าวหน้าดีนะท่านดร.จุ๊บอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำ Smart Safety Zone
Safety Zone ครับ
4.0 ซึ่งแล้วทางตำรวจทางผบ.ตร.ก็ได้ทำ Smart Safety Zone ที่นั่นมันจะเป็นคือ Smart Safety เป็นของใหญ่อยู่แล้วแต่เราโฟกัสเฉพาะเรื่อง Safety ก่อน นั้นทางตำรวจได้ทำล่วงหน้าไปแล้วแล้วก็ทำกับท่านพลเอกอัศวินขวัญเมืองตั้งแต่ท่านผู้ว่าแล้วนะมี 12 จุดก็เป็น Smart Safety City 4.0 ก็มีพื้นที่ต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันทำให้เราสามารถจะโฟกัสพวกจุดเสี่ยงได้
ครับ
นะแล้วก็เราจะขยายผลต่อก็จริงแล้วก็ได้เรียนว่ากทมยินดีเลยว่าใน Smart Safety Zone ก็อาจจะต้องมีกล้อง ทีวีที่มีความสามารถเป็นแบบ AI วิเคราะห์ได้เลยหน้าเป็นยังไงคนร้ายเข้ามาในพื้นที่ไหมใส่เสื้ออะไร มีการเชื่อมโยงกล้องกับกล้องเอกชน หมายว่าจริงแล้วกล้องเยอะไงกล้องเอกชนเยอะถ้าสามารถเชื่อมโยงให้เป็นระบบเดียวกันได้ในพื้นที่นี้ก็จะเห็นความเชื่อมโยงของการเดินทางเรื่องง่ายๆอย่างขีดสีตีเส้นทางม้าลายความปลอดภัยฟุตบาทส่องสว่างแสงสว่างเรื่องทางเดินเท้าที่ดีเรื่องการเอาชุมชนในพื้นที่มาเป็นอาสาสมัครเฝ้าระวัง มันมีทั้งซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์
ครับ
นะฮาร์ดแวร์ก็พวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอุปกรณ์เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ก็คนในพื้นที่ทำให้เป็นระบบที่มีความปลอดภัยผมว่าก็ดีคือเราโฟกัสเป็นโซน
ครับ
คือในโซนที่มีความเสี่ยงหรือมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะมีอาชญากรรมสูงอย่างเงี้ยแล้วพอทำอย่างนี้ปุ๊บขยายผล เป็น node ไป มันจะขยายทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่อเป็นภาพรวมได้เรื่องนี้เดี๋ยวเราเริ่มลงมือเลยวันที่ 6อธิบายวันที่
ครับวันที่6
6เป็นไงครับท่าน
ครับก็สำหรับในวันที่6นะครับกราบเรียนท่านผู้ว่าว่าท่านผบ.ตร.ก็จะ มีความร่วมมือนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ถือโอกาสเป็นการเปิดในเรื่องของโครงการ Smart Safety Zone เนี่ยทั่วทั้งประเทศนะครับนะโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร บริเวณจุดสำคัญที่เป็นพื้นที่ไข่แดงเช่นลุมพินีสวนลุมอย่างเป็นต้นนะครับ
โอเคครับ
ครับ
สวนลุมก็ถิ่นเราอยู่แล้วเพราะเราวิ่งทุกวัน
ครับครับครับ
ตำรวจลุมพินีเราก็เจอทุกวันแหละที่เราทักไปวิ่งด้วยกันนะ
ครับ
แต่ก็ดีว่านี่คือการคือวันนี้กรุงเทพมันใหญ่มาก 1,600 ตารางกิโลเมตรเนี่ยถ้าเราพูดถึง Smart City ปุ๊บมันจะฟังไม่ออกอ่ะแต่พอเราเริ่มโฟกัสเป็นโซนโซนปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราสามารถทุ่มเททรัพยากรในจุดที่จำเป็นก่อนได้จัดอันดับความสำคัญนะก็เดี๋ยวให้ท่าน พลเอกอดิตช่วยเป็นผู้ประสานงานเลยเพราะว่าคุ้นเคยอยู่แล้วอยู่ท่องเที่ยวด้วยกัน
ครับครับ ครับครับผมเป็นลูกน้องเก่าท่านฮะ
แล้วท่องเที่ยว กับเรื่อง safety ไปด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วในโซนนี้ต้องมีอะไรบ้างอาจจะมีเสา SOS ที่พอมีฉุกเฉินติดมีกล้อง CCTV ปรับปรุงทางเดินเท้าปรับปรุง ทางม้าลายสัญญาณไฟ มาเรื่องฟุตบาททางเท้าอาสาสมัครชุมชนโรงเรียนในพื้นที่ความปลอดภัยเนี่ยแล้วเอาเทศกิจมาเป็นอาสาช่วยกับตำรวจด้วย ก็จะครบถ้วนนะวันนี้ก็เป็นดีครับเป็นนิมิตหมายให้ดีเลยของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานซึ่งนี่ผมว่าก็กรุงเทพทำคนเดียวไม่ได้ฮะก็ต้องขอบคุณท่านบิ๊กโจ๊กครับที่กรุณา
ครับครับครับ
มาให้ความร่วมมือนะแล้วก็บิ๊กจุ๊บด้วยบิ๊กจุ๊บนี่ก็เป็นโอ้โหพระเอกเรานะที่ช่วยผมว่าก็ทุกหน่วยงานนะมีทั้งสวทช ทั้งด้านเทคโนโลยีทั้งด้านตำรวจกทมสุดท้ายแล้วมันก็จะไหลลอยต่อแล้วก็ทำได้ดีขึ้น ขอบคุณนะครับบิ๊กโจ๊กครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับท่านกลับบ้านครับนะครับ
เดี๋ยวเราไปให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งข้างนอกอันนี้ซ้อมพูดก่อน
ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวท่านทำบ้านแล้วผมไม่เป็นไรผมยืน
ได้ดีได้พี่โจ๊ก วันนี้ก็เป็นวันที่ดีครับที่ทางกทม ก็ได้ต้อนรับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลนะครับหรือที่เรารู้ว่าบิ๊กโจ๊ก ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ครับก็ท่านก็ มีความเป็นนโยบายของท่านผบ.ตร.ที่จะประสานงานกันระหว่างตำรวจกับกทมให้เข้มข้นขึ้น เพราะจริงแล้วกทมทำงานคนเดียวไม่สำเร็จเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องต่างๆเนี่ยตำรวจก็ มีบทบาทหรือว่ามีหน้าที่โดยตรงในการดูแลด้วย นี่ท่านกรุณามาคุยสองเรื่องนะ เรื่องคือการใช้ Traffy Fondue เดี๋ยวที่ฟองดูเนี่ยเราก็มีทางดร.จุ๊บซึ่งดร.สารเนี่ยซึ่งทำตัวที่เราใช้แจ้งเหตุ อันนี้ฟองดูเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแจ้งเหตุเข้ามาหลายเรื่องประมาณแสนเรื่องผมว่าแสนเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของตำรวจเนี่ย 8,000 เรื่อง แล้วตอนนี้เรามีการเชื่อมระบบ Traffy Fondue กับตำรวจแล้วนั้น 8,000 เรื่องเนี่ยสามารถส่งต่อให้ตำรวจโดยตรงแต่ละสน.แต่ละเขตได้เลยแล้วก็ปรากฏว่าตำรวจก็ทำให้การตอบรับได้ค่อนข้างเร็วมากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีคือขยายเอา ตำรวจมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบกทมในการเชื่อมโยงก็ต้องขอบคุณทางตำรวจที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะอีกมิติหนึ่งคือทางผบ.ตร.เองก็อยากจะเอาเทคโนโลยีนี้มาขยายผลทั้งประเทศท่านก็ให้ทางดร.วสันต์ไปอบรมแล้วมีแนวคิดที่จะเอา Traffy Fondue เนี่ยไปใช้กับสน.กี่สน.ครับท่าน
1,486 สน.ครับ
1,480 สน.เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุเปิดเจอปัญหาอะไรแจ้งเหตุมาได้แล้วเผื่อก็อาจจะไปรวมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ทำให้การบริการมันใช้เทคโนโลยีได้รวดเร็วและขยายผลได้รวดเร็วมีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องแรก ซึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นความร่วมมือที่ดีฮะแล้วก็เป็นมิติใหม่เลยของระบบราชการนะ เหมือนว่าถ้าทุกหน่วยงานตอนนี้ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานจะมาคุยท่านนายกเทศมนตรีเชียงใหม่ก็จะขอเข้ามาคุยเรื่องการเอา Traffy Fondue ไปใช้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างดีเลยในช่วง 6 อาทิตย์ที่ผ่านมา เรื่องที่2ก็คือตัว Smart Safety Zone ใช่ไหมซึ่งจริงแล้วตัว Smart City เนี่ยมันเป็นนโยบายหลักของเราอยู่แล้วแต่การทำ Smart City ในพื้นที่ 1,600 ตารางกิโลเมตรเลยเนี่ยบางทีมันก็พื้นที่มันกว้างนั้นหลักการคือว่าเราจะโฟกัสเป็นโซนๆไปซึ่งทางตำรวจเองก็ได้มีการร่วมมือกับท่านพลเอกอัศวินขวัญเมืองท่านผู้ว่าท่านที่แล้วนะในการทำ Smart Safety Zone 4.0 12 พื้นที่แล้ว
ครับ12พื้นที่
ซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่ดีมันก็จะเลือกจุดที่มีความเสี่ยงมีประชากรหนาแน่นมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นแล้วก็โฟกัสก่อนการทำ focus strategy เนี่ยทำให้เราสามารถทุ่มเททรัพยากรแล้วก็ทำให้คล้ายเป็น sandbox อ่ะทดสอบว่าต้องมีอะไรให้ครบถ้วนบ้างอย่างปัจจุบันที่ท่านสุเชษฐ์ได้กล่าวว่ามีการทำกล้องที่แบบใช้ AI นั้นกล้องเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าคนเข้ามาในพื้นที่เนี่ยสมมติใส่เสื้อสีน้ำเงินมีกี่คนมีหน้าตาตามหมายจับกี่คนแทนที่เราตำรวจต้องมานั่งดูกล้องสมมติว่า3 ชั่วโมงนั่งดูกันทั้งวันเนี้ยเพื่อหาข้อมูลก็สามารถใช้กล้อง AI วิเคราะห์ได้ว่าตรงนี้มีคนเป้าหมายหรือคนที่มีความเสี่ยงเข้ามาเท่าไหร่ เนี่ยหรือมันก็มีระบบเช่น ทางม้าลายทางเดินเท้าที่ปลอดภัยพวกนี้เราสามารถเอามาพัฒนาได้นะแล้วก็เอาชุมชนในพื้นที่มาเป็นแนวร่วมในการอาสาสมัครต้านอาชญากรรมโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เอาเข้ามาในระบบเราทำโซนนี้ได้ดีแล้วมีตัวอย่างเป็นรูปต้นตัวแบบแล้วนี่ก็สามารถขยายไปที่พื้นที่อื่นได้ ก็ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะที่ทั้งกทมกับตำรวจจะมาร่วมมือกันนะแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยววันที่ 6 ท่านผบ.ตร.ก็จะไปเปิดโครงการ Smart Safety Zone ที่ลุมพินีวันที่ 6 นะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปร่วมด้วยเพื่อให้มีความร่วมมือตอนนี้ก็ได้ให้พลเอกอดิตเนี่ย ไปคิดรายละเอียดเลยว่าในคำว่า Smart Safety Zone เนี่ยรายละเอียดต้องมี 1 2 3 4 อะไรบ้างกทมสนับสนุนด้านไหน ทางตำรวจสนับสนุนด้านไหนจริงแล้วดูละเอียดถึงขนาดคนไร้บ้านความสกปรกรกรุงรังของพื้นที่ห้องน้ำสาธารณะในพื้นที่มีไหมนักท่องเที่ยวเป็นอย่างไรชุมชนเป็นอย่างไร คือถ้าเกิดเราโฟกัสตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยต้องทำ list มานะว่าแต่ละส่วน ต้องมีอะไรบ้าง มีเสา SOS ที่ใช้แจ้งเตือนเหตุไหมเช่นมีเบรกฉุกเฉินไปกดที่เสา มีกล้อง CCTV ถ่าย คุยกับโอเปอเรเตอร์ได้ การลิงก์ข้อมูล CCTV ของเอกชนเข้ามาสู่ระบบนะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถพัฒนาไอ้ตัว Smart City ในองค์รวมได้เร็วขึ้น ก็ต้องขอบพระคุณท่านพลเอกพลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะครับ ที่กรุณา ทำนโยบายกับท่านผบ.ตร.มาร่วมมือกันผมว่านี่คือนิมิตหมายที่ดีแล้วผมว่า เราเห็นแล้วว่ากรุงเทพจะเปลี่ยนแปลงได้อะคือการร่วมมือหลายฝ่าย นะที่เห็นเรามีร่วมมือมากมายทั้งเราเริ่มแต่องค์การต่อต้านคอร์รัปชัน ร่วมมือสภาหอการค้าสภาอุดสภาธนาคาร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางตำรวจทางท่านนายกก็กรุณาให้ทหารมาช่วยเรื่อง น้ำท่วมนะทุกอย่างผมว่าพอเรามีมิติของความร่วมมือแล้วเนี่ยทุกอย่างเดินหน้าไปได้แล้วไม่ต้องรอที่ผ่านมาเมื่อกี้ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์พูดดีนะว่าที่ผ่านมามันเป็นเกี่ยงกันนะเช่นบางทีเราเห็น คนไร้บ้านอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครจัดการบอกว่าเอาไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเป็นหน้าที่ของพม.พม.บอกว่าเอาไม่ใช่หน้าที่เป็นหน้าที่ของอื่นแต่ของท่านสุเชษฐ์บอกว่าถ้าตำรวจเจอตำรวจก็ช่วยพาขึ้นรถส่งเลย ส่งกระทรวงพัฒนาความมั่นคง ก็คือส่งพม.เลยมันพอเราทำงานเป็นเนื้อเดียวกันไม่เกี่ยงกันแล้วเนี่ยประโยชน์ก็ตกอยู่กับประชาชนก็ขอบคุณท่าน
ครับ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 
รองสุเชษฐ์มากครับแล้วก็ทีมงานแล้วก็คงหวังว่าจะมีความร่วมมือกัน อย่างเข้มข้นต่อไปในอนาคตครับ
ในส่วนของ Traffy Fondue นี่ 88 สนนี่เข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลกันครบหรือยังคะ
ท่านบิ๊กจุ๊บ
ครบเรียบร้อยเมื่อสัก4 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้ตำรวจก็เข้ามารับเรื่องแล้วก็ออกไปปฏิบัติการแก้ไขปัญหา
โอ้ตำรวจเข้มแข็งมากเลยตำรวจจะมีระเบียบวินัยมากกว่ากทมป่ะเนี่ย
ใช่
นะ
<laughs> ก็
พอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าในส่วนของตำรวจเองประชาชนเนี่ยมักจะร้องเป็นเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นเรื่องจราจรนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นที่ตำรวจเข้าไปก็เป็นเรื่องแจ้งเหตุก็มีเช่นบางที่มีสาเหตุที่คนยิงปืนทางสนก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป3-4คนเข้าไประงับเหตุเลย
เอ้าทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับไปหลาย
เอาแสดงก็ดูตลอดนะเนี่ย
ใช่ครับไปไว
แล้วก็ตำรวจนั่งจ้อง Traffy Fondue เลย
ก็มีทีม191ที่คอยดูภาพรวมอยู่แล้วก็คอยประสานกับสนทุกสนให้ครับ
โอ้ ดีมากเลยครับนะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะในการนำเทคโนโลยีแล้วก็ผมว่าทุกคนก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันน่ะแล้วก็ไม่ต้องเกี่ยงกันสุดท้ายพอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วประโยชน์ก็อยู่กับประชาชน ดร.จุ๊บก็งานเยอะหน่อยช่วงนี้ โอเคนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับท่านนะครับท่านครับท่านมาครับ
เอ๊ะผมเจอที่ไหน หลายที่นะที่อยู่บนชนหรือไหน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อ๋อครับผมยินดีครับแล้วน้องอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับ
อ๋อครับต้องช่วยกันนะตอนนี้กังวลเรื่องไอ้พวกตุ๊กๆที่
ครับ
หลอกไอ้ นักท่องเที่ยวอ่ะเดี๋ยวลองคิดมาตรการทำไงด้วยกัน ดีไหมพี่โจ้
ครับ
ฝากหน่อยเรื่อง
ได้ครับเดี๋ยวประสานงานกับพี่โจ๊กเลยครับ
มันเริ่มมีแล้วก็นักท่องเที่ยวมาแล้วก็พาไปอย่างเงี้ยสมมติว่ามีแล้วแต่ว่า ที่เราต้องสร้างความมั่นใจขึ้นมาคือมันไม่ใช่วิธีหากินที่ถูกต้องต้องชี้แจงเขาต้องทำให้ภาพพจน์เราเสีย งั้นฝากอันนี้พี่โจ้ฝากด้วย
ได้ครับเดี๋ยวจัดการมีอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งประชุมเมื่อกี้เรื่องชุมชนเรื่องของการระวังป้องกันการไออัคคีภัย
ครับ
เรื่องของดับเพลิงก็เดี๋ยวประสานกับทางสน.เหมือนกัน
ครับ
นะ
เนี่ยพี่โจ้เราให้เป็นที่ปรึกษาเพราะท่านสนิทกับตำรวจเยอะไง ท่านจะเห็นว่าที่ปรึกษามีทั้งทหารทั้งตำรวจ
ฐานบกฐานเรือ
ทหารบก
ฐานอากาศ
ทหารอากาศมีคุณหมอทั้งที่ปรึกษาเรานี่แบบคัดอย่างละเอียดเลยนะเพื่อให้สามารถประสานงานได้แล้วก็ทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน ครับโอเคขอบคุณนะครับท่านขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เออนัดเลยนัดเลยช้าไม่ได้นะเดี๋ยว
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ฮะสำหรับความร่วมมือ
4 โมง
กับตำรวจ
เจอบิ๊กโจ๊กแล้วครับตัวจริงครับ พอดีท่านไปเรียนหลักสูตรเดียวกับพี่ชายผม
ไอ้ smart Safety Zone
อ่า
ก็เลยก็ติดต่อกันมา
ถ้างั้นเดี๋ยวผมดูวันแล้วผมอาจจะยกทีม
ก็ดีผมว่าคนทำงานเร็วอ่ะนะก็ดีฮะ
เฮ้ย
โอเคได้
ไปตลอแล้วจะได้เอา
ทำงานเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บของท่านมีการทำโพลด้วยนะ
ทำโพลด้วย
ว่าประชาชนต้องการเรื่องอะไร
เอ้า
เดี๋ยวเราต้องไปทำบ้างละ
เราไม่มีนะ
ว่ามันเป็น baseline ไงใช่ไหมบางทีเราทำเรื่องเราก็ถามประชาชนว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้เทคโนโลยีมันทำโพลทุกวันได้อยู่แล้วมันไม่รอทำกระดาษ
ครับ ฮะ ฮะ
ใช่ไหมมันก็สามารถถามเลยเฮ้ยอยากได้เรื่องอะไรถ้าเกิดเรามีเหมือนกับกลุ่มประชากรตัวแทนที่เหมาะสมนะ ก็ดีของท่านให้มหิดลทำให้
โอ้โหก็
โอเคดีฮะ
เรียกได้ว่าชื่นใจฮะวันนี้
ก็เรียนรู้ด้วยกันแล้วกันนะคนทำงานเร็วก็ดีก็ประโยชน์ก็อยู่กับประชาชนนะครับ
โอเคอัปเดตครับ
พวกเราทานข้าวกันยัง
ทานข้าวกันหรือยังครับคุณผู้ชม
ไปหาอะไรกินไงหนู
ไปฮะอาจารย์ฮะแต่ผมทานแล้วนะอาจารย์
ได้แบบว่า เรา
อาจารย์มีประชุมต่อตอน
ไปสอง
บ่ายสองใช่ไหมโอเค
โอเค ไปดึงเหรอเอ้าไม่ได้ไปสองเหรอโอเคงั้นไปก่อน
โอเคคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวหาอะไรให้อาจารย์รับประทานนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงอาจารย์นะ
เอ้าผมนึกว่าบ่ายสองนะเนี่ยโอ้โหนี่บ้านถึงตายถึงก๋วยเตี๋ยวที่โครงหมูมีเนี่ย
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมู
ไม่เดี๋ยวลงไปกินข้างนอกเนี่ย
โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยประชุมอะไร